เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโรในธรรมจักรภูผา วันนี้เสียงแหบเสียงแห้ง เสียงแหบเสียงแห้งก็เพราะว่าสวดมนต์แต่เช้าเทศแต่เช้า ตั้งแต่ตีอะไรนู่น ตีสามนู่น <laughs> ตีสามเทศ ตีสี่สวดมนต์ จนกระทั่งถึงตีห้าสองชั่วโมง แล้วก็ ออกบิณฑบาตวันนี้ก็มานั่งพูดธรรมะจากภูผา เพราะว่าธรรมะจากภูผาวันนี้จะได้อนุโมทนาบุญกันให้เต็มๆ อนุโมทนาบุญกันเบื้องต้นก็คือ อาตมาพระมหาธินาถได้โอนจตุปัจจัยถวายหลวงปู่จือ บันทมุตโตวัดเขาตะเงาะอุดมพร อำเภอหนองบัวระเวจังหวัด ชัยภูมิเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทุกท่านอนุโมทนาโอนไปแล้วหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทเป็นบุญลูกนิมิตเอกและลูกนิมิตที่แปด ของวัดเขาตะเงาะอุดมพร วันนี้อยากให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญกัน ได้อนุโมทนากับ การได้สรรสร้างวัดวาศาสนา อุปถัมภ์ทำนุบำรุง และแสดงกตัญญูกตเวทิตาต่อพระศาสนาและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่เราทุกคนจะได้ทำกัน และได้ร่วมบุญอนุโมทนาบุญกัน และบุญหลายๆบุญที่ลูกศิษย์ลูกหาร่วมบุญกันเข้ามา ก็ล้วนแต่น่าอนุโมทนาทั้งนั้น บุญของลูกนิมิตเอกนี้นะ ก็มี ลูกป้อมลีลากุลวานิชและคณะก็หกแสนกว่าบาท ในทางวัดป่าภูผาสูงก็ออกเพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาร่วมบุญกันเข้ามา ก็เรียกว่าบุญสำเร็จ ตามที่ตั้งใจเอาไว้ ความสำเร็จนี้จงถึงทุกๆท่าน และทุกท่านจงประสบผลสำเร็จ อย่างเยี่ยมยอดดีงาม จงประสบผลอันประเสริฐ ในชีวิตและจิตใจ อันนี้แหละเป็นบุญที่ต้องพูดให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน อนุโมทนาบุญกัน นอกจากนั้นยังมีบุญหลายอย่างหลายประการ ที่ทุกท่านจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลและอนุโมทนาบุญกัน ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก บุญปฏิบัติธรรม ที่วัดป่าภูผาสูง ยี่สิบหก ธันวา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้เป็นบุญปฏิปฏิบัติธรรม สีเลปฏิทิตาภิกขุ อินทริเยสุสุสังวุโต โภชนามิจะมัตตัญยุงจะมัตตัญยุง จากริยังอนุยุญชติ ญาติโยมทั้งหลาย เป็นบุญที่เราจะได้มารักษาศีล ตั้งตัวให้อยู่ในศีลในธรรม เป็นบุญที่เราจะได้มาสำรวมอินทรีย์ เป็นบุญที่เราจะได้มารู้จักประมาณในการบริโภค และเป็นบุญที่เราจะไม่ต้องขี้เกียจขี้ค้าน ไม่ขี้คร้าน เป็นบุญที่เราได้จะได้ประกอบความภาคความเพียร ประกอบความภาคความเพียร จากริยังอนุยุญชติ ไม่เห็นจะหลับจะนอน ไม่เห็นแต่กินไม่เห็นจะหลับจะนอนไม่เห็นจะความสนุกอื่นๆจะได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ในวันที่ยี่สิบห้า ก็เริ่มละยี่สิบหกก็เต็มที่ ไปจนถึงเก้ามกราคม อันนี้ก็ได้รายชื่อรายนามทุกท่านมาแล้วพอสมควร สามสิบกว่าท่าน คิดว่าพอดี สามสิบกว่าท่านเนี่ยคิดว่าพอดีกำลังเหมาะ กำลังดี ส่วนท่านผู้ใดจะจรมาประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าท่านจะจรมา ท่านก็สามารถมาได้นะเอาเต็นท์มาด้วยแต่ท่านผู้ปฏิบัติธรรมประจำสิบห้าวันสิบห้าคืน ก็จัดที่พักไว้ให้ อันนี้ก็เป็นบุญสำคัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมจะถึงนี้ ก็จะมีพิธีห่มผ้าพระธาตุจอมผาส่งท้ายปีเก่า วันที่หนึ่งมกราคม เป็นวันประดิษฐาน รูปเหมือน พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาหลวงปู่ลีและก็พระปัจฉาสมณะผู้ถือย่ามตาม ในวันที่หนึ่งมกราคมหกแปด และวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมที่จะถึงนี้ไม่กี่วัน รูปเหมือนที่ถูกสร้างขึ้นจากบรอนซ์ บรอนซ์ออสเตรเลีย ทางเอเชียไฟอาร์ตจะส่งมาอย่างวัดป่าภูผาสูงในวันที่ยี่สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ อันนี้จึงเป็นบุญอนุโมทนากันอย่างยิ่ง ให้ทุกท่านได้ทราบความนี้เอาไว้ และจะได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมะกัน อย่างหน้าผาสูงอย่างนี้ก็เป็นที่นั่งสมาธิได้ จะหนาวเราก็ตื่นเช้า จะร้อนเราก็ตื่นเช้า จะฝนเราก็ตื่นเช้า ตื่นมาบำเพ็ญเพียร จากริยังอนุยุญชติไม่ขี้เกียจขี้คลาน ไม่เป็นคนตื่นสายเป็นคนตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา บำเพ็ญความภาคความเพียรอยู่ตลอดเวลา อันนี้อาตมาพาท่านทั้งหลายประพฤติปฏิบัติ จะว่าปฏิบัติธรรมกันอยู่ทุกวันก็ไม่ผิด เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมตันดีดัง ก็เห็นทำอยู่ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่น ไม่ใช่ว่าทำอยู่อย่างเดียว ก็ทำอยู่ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่น ทำอยู่เสมอ ทำความเพียรแผดเผากิเลสอาสวะออกจากจิตใจอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่เราจะได้ประพฤติปฏิบัติกัน จะได้สรรสร้างบารมีและคุณงามความดีกัน อย่างเยี่ยมยอด นี่แหละญาติโยมทั้งหลายการสร้างบุญสร้างกุศลเราก็มารวมกัน นี่บุญลูกนิมิตเอกและลูกนิมิตที่แปดเราก็สมมักสมหมาย โอนจตุปัจจัยไปถวายหลวงปู่จือบรรดามุตโตวัดเขาตะเงาะอุดมพรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้วันที่ยี่สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ ก็ถือว่าเป็นวันครบรอบถนนบูชาพระพุทธเจ้า รูปเหมือนที่เราสร้าง คือรูปองค์พระแม่ครูจารย์หลวงตาวัดป่าบ้านตาดพระแม่ครูจารย์ลีวัดภูผาแดง และก็พระปัจฉาสมณะผู้ถือย่ามตามนี้สามองค์นี้ ก็จะถูกนำมาวัดป่าภูผาสูง ทีนี้รูปเหมือนนี้ก็มีราคาสูง ที่จะได้สร้างให้สำเร็จ ก็ปรากฏว่า ได้ทำมาลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ร่วมบุญมา นำโดยพี่จันศรีประภาข้องกำนวนการ และต่อด้วยลูกป้อมลีลาคุณวานิช เห็นว่าท่านพ่อทำอะไรก็ทำทุกอย่าง ทำจนหลายคนก็คงสงสัยว่าโอ้ลูกป้อมนี่ทำบุญกันอย่างนี้เลยเหรอ ใจเด็ดเดี่ยวอย่างนี้เลยเหรอในการบุญการกุศล ก็เรียกว่าตามอย่าง อย่างที่เรียกว่ากระชั้นชิด ตามไปในบุญในกุศล และบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายก็ดุจดั่งเดียวกัน ก็จะได้ภูมิอกภูมิใจ ว่าวัดของเราที่สร้างขึ้นมานี้ มีของดีเพิ่มเติม มีสิ่งที่สร้างขึ้นมาจากความศรัทธาของพวกเรา มาจากน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของพวกเราทุกผู้ทุกคน ก็จะเป็นความสำเร็จ เป็นความดีงามร่วมร่วมกัน อย่างนี้เป็นต้น ก็หล่อหลอมมาเป็นความดีเป็นการบูชา พุทธบูชามหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหปัญโย สังฆบูชามหาโภคบโห สมบูรณ์พูนผลทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ดีงามทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ที่จะเป็นความดีงามให้เกิดขึ้น อันนี้แหละจึงนำมาพูดให้ท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังกัน ก็จะได้เป็นธรรมะ เตือนจิตเตือนใจระงับกิเลสในตัวของเรา มนุษย์เรานี้ตะเกียกตะกายไปกับกิเลสเสียมาก อันจะอยู่กับร่องกับรอย และประพฤติปฏิบัติ ให้สูงส่งดีงามก็มีน้อย แต่นั้นไม่ต้องไปกล่าวถึงมากนักกล่าวถึงแต่ตัวของพวกเราเอง แต่ละผู้แต่ละคน ทำให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ทำให้ถึงจิตถึงใจของเรา ก็จะเป็นผลอันดีงาม ให้พวกเราทั้งหลายได้เชยชม ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายบุญกุศลมีให้ตักตวง นี่การปฏิบัติธรรมก็เป็นบุญกุศลตักตวง ตักตวงเอาบุญเอากุศลมาใส่ตัวเรา เหมือนตักน้ำสะอาดมาอาบ ตักมากสะอาดมากอาบมากก็ยิ่งเกลี้ยงมาก ธรรมะนี่เป็นน้ำดับไฟเป็นน้ำชำระล้างสิ่งสกปรก นี่ในเดือนธันวาคมนี้ก็ได้ปฏิบัติธรรมกัน ยี่สิบหก ธันวาถึง เก้า มกราเดือน เดือนหน้าปีหน้า และวันที่สี่มกรานี้ยังจะไป ฝังลูกนิมิต ตัดลูกนิมิตกับหลวงปู่จื่อพันธมุตโตวัดเขาตะเงาะ นี่พี่น้องทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วก็อย่าลืมเพราะว่า บุญอันยิ่งใหญ่นี้สำคัญยิ่งนัก จะได้เป็นมหากุศลแด่ทุกท่านทุกคน และการปฏิบัติธรรมถึงเก้ามกรายังมีประธานพระพุทธมหามุนี ที่บริเวณหน้าผาสูง ซึ่งเจ้าภาพได้ ได้สร้างมาแล้วคุณตู่รัชดาวันรัตนศรี นอกจากนั้นวันที่สิบสองมกราคมอาตมาพระมหาธินาถ ยังได้รับกิจนิมนต์ไปวัด ถลุงทองของท่านพ่อท่านคลิ้ง จังหวัดนครศรีธรรมราช และวันที่สิบหกมกราคมอันนี้ก็บุญสำคัญหลวงปู่ประสานสุมโน อายุวัฒนมงคลเก้าสิบห้าปี ซึ่งอาตมาพระมหาธีรนาถร่วมกับหมู่คณะ ไม่ว่าจะเป็น พระอาจารย์วันพระอาจารย์วัง ท่านอ่อน พระอาจารย์แป้ยโสธร แล้วก็แม่ชีกาตูน แล้วก็ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส แล้วก็คณะลูกศิษย์ลูกหาหลายตัวหลายคนสร้างศาลาสุมนานุสรณ์ ถวายองค์หลวงปู่ประสานสุมโน มีพิธียกฉัตร บนหลังอาน เรียกว่าอานม้าบน ยอดของ ศาลา สุมนานุสรณ์ ซึ่งเป็น ศาลาที่หลวงปู่ประสานดำริ และในวันนั้นยังมี พิธีอื่นๆอีกด้วยเป็นมงคลหลายอย่างหลายประการ สิบหก มกราคม อันนี้ก็เรียกว่าเดือนมกราเดือนธันวาปีนี้มกราปีหน้า มีหลายอย่างให้ทำกัน มีความดีให้ทำกัน โดยเฉพาะที่วัดป่าภูผาสูงนี้ ถ้าอยากสวดมนต์นั่งสมาธิมาเลย ขอให้ทำจริงนะ อย่ามาขี้เกียจตื่นสายให้เห็นนะ แม้แต่คนที่วัดนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนอย่าว่าแต่คนที่อื่นเลย แม้แต่อยู่ในวัดนี้ ไม่ว่าพระหรือแม่ชีก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ เพราะว่า มันต้องตื่นแต่เช้า มันต้องตั้งใจ มันต้องเป็นจากริยังอนุยุญชติต้องประกอบความภาคความเพียรเป็นผู้ตื่น อาตาปี สัมปชาโนสติมา วินัยโลเจอภิชาโทมนัสสัง มันต้องเร่งความภาคความเพียรนำกิเลสออกไปจากใจของเรา มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ อย่างนี้แหละ ที่ท่านปฏิบัติมาแล้วได้ผล นี่เราปฏิบัติมาได้ผลเราก็ยิ่งต้องทำให้เกิดผลเกิดประโยชน์ อันนี้พวกท่านทั้งหลายได้ฟังกัน นี่ถ้าใครตื่นมาทันแต่เช้าตีสามตีอะไรเนี่ย ก็มาฟังเทศน์พระมหาเถรนาถได้ที่ศาลา มาสวดมนต์ได้ อย่างเช่นเมื่อเช้านี้ก็สวดหลายบท ต่อจากทำวัดก็ยังมีบทดสะธรรมสุต ธรรมสุตตะ ปาโถ บทโอวาทปาติโมกขาดิปาโถ ยาวๆทั้งนั้น บทสติปาฐานะปาโถ บท จตุรปมัญญา ปาโถ บทอาคัปปสาทะ สุตตังอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ใช่น้อยเลย สี่ห้าบททีเดียว ซึ่ง การสวดการปฏิบัติอย่างนี้ดี เพราะว่าจะดึงดูดจิตใจของเราไปในทางที่ดี จะได้เป็นคนไม่โลภ จะได้สร้างใจของเราไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางการฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติก็ดี มีแต่แนวดีๆทั้งนั้น แนวดีเหมือนปลูกมันถ้ามันแนวดีโอ้ยหัวใหญ่ ข้าวโพดแนวดีโอ้ยหวาน ฝักใหญ่ พวกสตอแนวดีโอ้โหรสชาติดี ฝักใหญ่แล้วก็กลิ่นไม่เหม็น ทุเรียนดีโอ้โหรสชาติดีนุ่ม อันนี้แนวดี พุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้ามีแต่แนวดีๆทั้งนั้น เลือกเอาปฏิบัติเอา อย่ามัวเวลาไปเถียงกัน เถียงกันไม่มีเยอะ ตามทุ่งนาแถวยโสธรนี่มีแต่เถียงทั้งนั้นแหละ มันจะเถียงไปถึงไหน <laughs> เถียงพ่อเถียงแม่ก็มี เถียงลูกเถียงหลานก็มี เถียงญาติพี่น้องก็มีมีแต่เถียงตามทุ่งนานั้น มันพอแล้วอย่าไปเถียงกันอีก งดเถียง แล้วลงมือประพฤติปฏิบัติดีที่สุด อันนี้พวกท่านทั้งหลายได้ฟังเป็นคติธรรมเครื่องเตือนใจ จะได้น้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติในกายวาจาใจของตนของตน สาธุกับทุกคนอนุโมทนากับทุกๆท่านขอความสุขความเจริญความสวัสดิมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอลาวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถอคธิโร พร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรแก่เวลาแล้วละ จึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร